สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา อ่าในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูโรงเรือนครับ จะมาอธิบายถึงรายละเอียดของโรงเรือนครับว่า เราทำแบบไหน เราใช้อะไรเป็นเกณฑ์แล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่าโรงเรือนที่เราทำเนี่ย มันดีแล้ว มันดีพอ มันเหมาะสำหรับผักสลัด ใครจะมากำหนดให้เรา ถ้าเราไม่กำหนดเองอ่ะตรงนี้มาดูครับว่า ผมทำแบบไหนใช้อะไรเป็นเกณฑ์ ส่วนเพื่อนคนใดที่ไม่เคยดูคลิปผมนะ ผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งมาก็ สี่ ปีกว่าแล้ว ในส่วนตรงนี้ แนวทางการทำของผมก็คือผมไม่เคยมีการวัดค่าน้ำ เราจะปลูกกันน้ำประปา น้ำบาดาล แล้วก็น้ำธรรมชาติ ไม่วัดค่าน้ำครับ ก็ปลูกได้ไม่มีปัญหาอะไรในส่วนตรงนี้ อ่ะ มาดูครับว่าผมใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการทำโรงเรือนอ่ะตรงนี้ไปปรับใช้ได้นะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ฟิกอะไรมากมายอ่ะขออนุญาตสลับกล้องครับ อ่ะ โรงเรือนผม นี่โรงข้างบ้าน โรงเล็ก ผมชอบมาทำคลิปตรงนี้เพราะมันสะดวก <laughs> อ่ะมาดูนะครับว่า อ่ะความกว้างความยาวเนี่ย อย่างที่ผมเคยพูดเนาะก็คือเอาตามขนาดพื้นที่ของเราเนี่ยแหละ เพื่อนๆบางคนอาจจะปลูกข้างบ้านแถวเดียวก็ทำแถวเดียวได้ เพื่อนๆบางคนพื้นที่ใหญ่ทำสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ทำได้ แล้วทีนี้ปัจจัยสำคัญเลยที่ว่าทำโรงเรือนเนี่ย เราใช้อะไรเป็นเกณฑ์ว่าเฮ้ยโรงเรือนเราใช้ได้แล้ว โรงเรือนเรา โปร่งโล่งดีแล้ว ความสูงเหรอ ความกว้างเหรอ ดูจากอะไร อันนี้ผมบอกจากประสบการณ์ผมเลยนะ ขนาดอย่างที่ผมบอกเลย เอาตามพื้นที่เราเลย ไม่ต้องไปอิงใครหรอกครับสามคูณสาม สามคูณหกอะไรพวกเนี้ย เอาตามพื้นที่เรา อย่างของผมตรงเนี้ยที่มันแคบเพราะผมขุดคูขึ้นมา ที่แคบผมก็ได้แค่สองแถว จริงๆใส่สามแถวก็ได้ แต่ถ้าใส่สามแถวตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เป็นสอง ตรงนี้หนึ่ง ผักไม่โตครับ เพราะว่าอัดกันมากเกินไป บางช่วงอาจจะโต แต่พอเจอฤดูฝนเนี่ย เรียบร้อยครับ ผมโดนมาแล้ว ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูว่า การเน้นจำนวนลังมาก มันก็ไม่ได้ทำให้เรามีผักขายเยอะหรอกครับ เพราะว่ามันจะมีผลตามมา ก็คือ มันจะทำให้ผักเนี่ย เหมือนอากาศเขามันเหมือนเหมือนแย่งอากาศกันน่ะ ผมไม่รู้จะใช้คำไหน เหมือนแย่งอากาศกัน ก็เลยทำให้ผักไม่ค่อยโต นะตรงนี้ คือลักษณะเวลาเราเข้ามาอยู่ในโรงเรือนเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้อยู่ในโรงเรือน อ่ะอาจจะงง คือ ตอนกลางวัน ตอนที่อากาศมันร้อนๆ เราเข้ามาในโรงเรือนเนี่ย โรงเรือนต้องเย็น ตอนที่มีลมพัดอยู่ในโรงเรือนก็เหมือนเราอยู่ข้างนอก มีลมพัดผ่านได้ คือสภาพในโรงเรือนเนี่ยครับ มันเหมือนกับว่า มีโรงเรือนเหมือนไม่มีโรงเรือนอ่ะทำไมผมพูดแบบนั้นมันเข้าใจยากนะ แต่จริงๆก็คือ ตอนอากาศร้อนเราเข้ามาข้างในเนี่ย มันเย็นมันไม่อบอ้าว ถ้ามันอบอ้าวน่ะ ต้องปรับแล้วล่ะครับว่าเออมันเกิดจากอะไรอบอ้าวจากอะไร เป็นพลาสติกคลุมโรงเรือนนึกเปล่า หรือว่าด้านข้างเรามันต่ำเกินไป อ่ะตรงนี้ก็ปรับได้ แล้วทีนี้มาดูว่าเวลาลมพัดเราอยู่ข้างในเรารู้สึกเย็นไหม รู้สึกว่ามัน ลมผ่านได้หรือเปล่าเหมือนเราอยู่ข้างนอกหรือเปล่า อ่ะตรงนี้ก็ไปปรับเอาครับเพราะว่าถ้าบางทีเนี่ย ลมไม่พัดผ่านเลยโรงเรือนเราเนี่ยลมไม่พัดผ่านเลยแล้วอยากปลูกผัก ผักโตช้าครับแล้วบางทีเจอช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ยลมไม่มีนิ่งๆร้อนแห้งแล้งเหมือนบ้านผมแล้วเนี่ยโอ้โห แย่เหมือนกันครับตรงนี้ ปรับเอาปรับใช้เอาได้ครับตรงนี้ในส่วนของโรงเรือนเพราะสำคัญจริงๆอ่ะโรงเรือนเวลาปลูกผัก ช่วงนี้ก็จะเริ่มมีเพลี้ยไฟมานะ อืม อ่ะ ก็ปรับใช้เอาเพื่อนๆโรงเรือนที่ดีคืออยู่ในโรงเรือนเหมือนไม่อยู่ในโรงเรือน ก็คือ สภาพอากาศในโรงเรือน มัน ผมจะอธิบายยังไงเนาะ คืออยู่ในโรงเรือน มันเย็นกว่าอยู่ข้างนอกแล้วกัน แล้วก็อากาศถ่ายเทได้ คำว่าอากาศถ่ายเทถ่ายเทยังไงอ่ะ เออมันก็น่าคิดนะก็คืออย่างเวลาลมผ่านเนี่ยลมพัดลมอะไรแล้วอยู่ข้างในเราก็รู้สึกถึงว่าเออมีลมมาปะทะตัวเรานะ มีลมผ่านมีลมมากระแทกหน้าเรานะเออนั่นคือ อ่า คำว่ามีลมพัดผ่านในรูปแบบของผมนะคือมีลมพัดโดนเราเรารู้ว่าเออลมพัดผ่านนะตรงนี้แบบนี้ อากาศโปร่งโล่งไม่อึดอัด ไม่ใช่ว่าเข้ามาตอนอากาศร้อนโว้อึดอัดเหลือเกินหายใจลำบากร้อนอบอ้าวอ๋อนั่นต้องปรับเปลี่ยนแล้วครับอาจจะเกิดจากอะไรพื้นที่แต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันอย่างของผมเนี่ย มันอึดอัดอาจจะอึดอัดเพราะว่าหลังคาผมต่ำ สองเมตรยี่สิบ ด้านข้างเมตรห้าสิบ ผมทำสูงกว่านี้ได้ไหมได้แต่ว่าพอฤดูลมแรงเนี่ยถ้าผมทำสูงเนี่ยหลังคาเรียบร้อยครับไปหมดเลยผมก็ต้องป้องกันในส่วนตรงนั้นเพราะว่าผมก็ผ่านมาหลายฤดูเนาะ อ่ะหลังคาทำไมผมต้องทำจั่ว ทำโมเดิร์นได้ไหมทำได้แต่พอถึงฤดูฝนเนี่ย ผมจะต้องใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนคลุมด้านบนคลุมทับไปอีกทีหนึ่งถ้าหลังคามันไม่ slope มากๆเนี่ย มันจะทำให้พลาสติกคลุมโรงเรือนที่เราขึงแล้วเราคิดว่ามันตึงแล้วเนี่ยบริเวณข้างๆเนี่ยน้ำก็จะขังมันก็จะย้วย พอมันขาดมันก็จะขาดยาวผมก็เลยตัดสินใจทำแบบนี้เลย slope มากๆฝนตกมาก็เททิ้งลงทิ้งลงทิ้งลงจบครับปัญหาตรงนั้นเพราะเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยผมทำคลิปมาตั้งนานทำไมไม่เห็นมีพลาสติกคลุมโรงเรือนผมจะใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนก็ต่อเมื่อเป็นฤดูฝนเท่านั้นช่วงนี้ผมเอาออก เอาออกเพราะว่าผมต้องการให้มันฟลอร์มันโปร่งมันโล่งลมพัดมาก็จะได้พัดผ่านไปง่ายๆ ผักก็จะโตเร็วอากาศไม่อับไม่ชื้น ตรงนี้สำคัญครับ อืมแล้วที่สำคัญเลยอย่าลืมครับว่าที่เราปลูกผักให้โดนแดดเยอะหน่อยครับโดนเช้าถึงเย็นเลยยิ่งดีผมบอกเลยแต่ว่า ถ้าเพื่อนๆบางทีปลูกข้างบ้านเนาะมันโดนไม่ได้นานก็ไม่เป็นไรครับเอาเท่าที่มันได้เพราะว่าพื้นที่แต่ละคนน่ะมันแตกต่างกันอย่างผมกลางทุ่งนาแล้วแต่ผมจะเอาครับว่าผมจะไปสร้างตรงไหนแต่เพื่อนๆบางคน อยู่คอนโด โอ้ยคอนโดอาจจะอยู่ข้างหลังทำได้บ้าง ผมก็มีบางคนก็สั่งปุ๋ยไปปลูกเนาะ อยู่หมู่บ้านจัดสรรพื้นที่เราอาจจะจำกัดข้างที่จอดรถข้างบ้านมั่งก็ปลูกได้ครับไปปรับใช้เอาตรงนี้ เพราะว่าพื้นที่เราต่างกันอย่างน้อยฟังผมไปเป็นแนวทางปรับใช้ตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาเพื่อนๆมาดูว่าลักษณะโรงเรือนเนี่ย ทำยังไงให้เราเราเราคิดว่าโรงเรือนน่ะมันดี ไม่ใช่โรงเรือนที่ราคาแพงแล้วจะดีนะครับ คืออย่างผมน่ะ มันดีมันดีก็จริงในเรื่องของวัสดุการใช้งานแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ผมคิดก็คือ ผมขายผัก ผมทำโรงเรือนไงก็ได้ ให้ผักผมมันโต โรงเรือนผมไม้ไผ่มีอายุการใช้งานไหมมีครับปีหน้าผมก็ต้องเปลี่ยนสามปีเปลี่ยนแต่การเปลี่ยนของผมผมก็แค่เดินไปตัดไม้ไผ่ผมอยู่ฝั่งนู้นมามาทำตรงนี้ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่เพราะว่าพวกนี้ก็จะมีอยู่แล้ว มาทำที่เดิม ปลูกใส่เสาที่เดิม มันก็ ใช้ต้นทุนในการทำต่ำมากผมจะเน้นที่สุดคือเน้นผลกำไรใช้ต้นทุนให้ต่ำที่สุดเพราะยังไงโรงเรือนผมจะดีขนาดไหน ผมก็ขายผักได้โลละร้อยเท่าเดิมเพราะผมดีลกับร้านว่าโลละร้อยทั้งปีแค่นั้นครับตรงนี้แต่ถ้าเป็นวัสดุที่เป็นเหล็กก็จะดีครับอันนี้ดีกว่าจริงๆแน่นอนดีในเรื่องความคงทนแข็งแรง ตรงนั้นดีแต่ว่าของผมผม พอใจอย่างเงี้ยสบายใจแบบนี้ก็ทำแบบนี้ผมจะมาฟิกที่ตัวผักมากกว่า ตรงนี้อ่ะดูเป็นแนวทางครับเพื่อนๆไปปรับใช้เอาเพราะว่า อย่างที่ผมบอกพื้นที่แต่ละคนต่างกันปัจจัยต่างกันสิ่งแวดล้อมต่างกัน สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ทำความเข้าใจและมาปรับเปลี่ยนในส่วนของเราให้มันกลมกลืนคล้ายๆกันเพื่อที่จะให้ผักออกมาดีเพื่อที่จะมีผักขายเป็นรายได้เราตรงนี้สำคัญครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ